สวัสดีค่ะ ติดตามเรื่องราวของโควิดนะฮะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้อง ติดตามต่อเนื่องแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะเราก็ต้องดูแลตนเองนะแล้วก็ ดูแลคนในครอบครัวของเราแล้วก็อย่าประมาทนะก็อยู่ในพื้นที่นะที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ ในส่วนที่ไม่จำเป็นนะก็พยายามลดละเลิกแล้วก็ จะมีความห่วงใยเนาะอย่างตามข่าวเจดำก็ตามข่าวมาคือว่า หลังสงกรานต์ก็คือวันนี้15แล้ว แล้วก็กำลังคนก็อาจจะต้องเดินทางกับ ภูมิลำเดินทางกับณพื้นที่จากภูมิลำเนาจากบ้านเกิดที่ได้มาเที่ยวกันแล้วก็กลับไปในสถานที่ทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางการก็ปรารถนาที่จะให้ คนที่จะต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยถ้า work from home ได้ก็จะดีตอนนี้ประกาศหยุดโรงเรียนในบางพื้นที่แล้วแล้วก็เชดำอยู่ในโคราชเนี่ยลูกๆที่ต้องเรียนซัมเมอร์ก็คือไม่ต้องไปเรียนซัมเมอร์แล้ว ก็เดี๋ยวคงอาจจะต้องมีเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมนะก็ วันนี้ฮะมีข่าวเพิ่มเติมมา อาจจะนะฮะอันนี้คืออาจจะมีการล็อกดาวน์9จังหวัดซึ่ง ขอในความที่แตมอยู่ตรงนี้เนาะก็ โรคโควิดเนี่ยมันก็ มันคืออยากให้ทุกคนนะไม่ตื่นตระหนกแต่ไม่อยากทุกคนประมาทวันนี้แต่ว่ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกใช่ไหม เชดำไปห้างเขาเรียกว่าอะไรอะ วิทโก้อะวิทโก้มันก็จะเล็กๆเป็นวิทโก้มันก็จะเล็กๆเหมือนโลตัสย่อยใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับเซเว่นอย่างเงี้ย ก็พนักงานวิทโก้ที่คิดเงินอ่ะเขาไม่สวมแมสเชดำก็เลยเดินออกเลย เขาอาจจะเป็นจังหวะเขาพอดีอ่ะแต่แจมก็เลยเดินออกเลยแล้วแจมก็ไปที่โลตัสข้างๆจะมีโลตัส ก็เขาใส่หน้ากาก <laughs> คือตรงไหนไม่มีคงตรงไหนที่แบบโอเคเขาอาจจะถอดแป๊บนึงหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นจังหวะพอดีที่เราเข้าไป พอเราเห็นใครที่ไม่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยสำหรับเราเราหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะเพราะงั้นแล้ว ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการพบปะผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่เราหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะไม่ติดได้เป็นดีนะโอเคไปฟังข่าวกันสักแป๊บนึงนะคะ
มาดูหน่อยค่ะสำหรับข่าวลือที่ว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์หลังสงกรานต์ยังไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันไปนะคะเพราะว่าข้อมูลนี้ยังไม่ได้ยืนยันออกมาถ้าเขาจะล็อกจริงๆพรุ่งนี้เขาจะเข้าสู่ที่ประชุมของศบคชุดใหญ่แต่ทีนี้ที่
ครับ หมอ
มันดู
คุณหมอเป็นห่วงและเสนอแนะแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเสนอไปก็ต้องเข้าศบค
ค่ะ มันต้องดูเรื่องเศรษฐกิจด้วย
มันต้องฟันเป็น final ออกมานะเราถึงจะพูดได้แต่คุณหมอเป็นห่วงโดยเฉพาะอธิบดีกรมป้องกันโรคควบคุมโรคเนี่ยนะเป็นห่วงมากว่าถ้ามันล็อกจังหวัดที่มีตัวเลขเป็นร้อยๆได้ไม่ต้องล็อกทั้งประเทศล็อกสัก4-5
ค่ะ
จังหวัดหรือไม่เกิน10 จังหวัด
ตอนนี้ประมาณ9จังหวัด
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ที่มีตัวเลขเนี่ยนะคะคุณหมอก็บอกว่ามันมีจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มในทางระบาดวิทยานะคะเพราะว่าไปดูจากตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ
-19 ในระลอกล่าสุดนี้ที่เป็นคลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ยแล้วมีจำนวนผู้ติดเชื้อเกินกว่า100 รายเนี่ยในทั้งหมด9พื้นที่
ฮะ
นะคะรวมกรุงเทพมหานครเข้าไปด้วยมีที่ไหนบ้างไล่เลียงกันหน่อยนะคะข้อมูลจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน54จังหวัดแนวโน้มระบาดค่อนข้างเร็วและมี9จังหวัดสีแดงที่มีอัตราการติดเชื้อมากกว่าวันละ100ก็คือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครปทุมธานีและสระแก้วก็ชี้ว่าจังหวัดเหล่านี้มีความจำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมการเคลื่อนที่ของคนไม่ว่าจะเข้าหรือออกควบคุมจุดเสี่ยงต่างๆซึ่งคุณหมอบอกไม่ได้หมายความว่าให้ล็อกดาวน์แต่ต้องออกมาตรการที่เข้มงวดเหมาะสมนะคะคำว่าล็อกดาวน์นั้นออกมาจากทาง
ครับ
ข้อมูลของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะคะที่บอกว่ามาตรการล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะต้องใช้ในบางพื้นที่นะคะ แต่ว่ายังจะต้องฟังจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักบางพื้นที่ที่พลเอกณัฐพลบอกก็คือเช่นกรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์บางจังหวัดของภาคตะวันออกเช่นชลบุรีและพัทยาค่ะ
เห็นไหมฮะ
อันนี้นะคะ9 จังหวัดนะคะที่มีข่าวแล้วเราจะต้องจับตาว่าเขาจะล็อกดาวน์จริงหรือไม่หรือว่าจะควบคุมเป็นเขตเป็นพื้นที่กันไปนะคะส่วน3
ฮะ
ทุ่มคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอันแน่นอนว่าห้างร้านเขาจะปิดแล้วนะคะปิด3 ทุ่มโดยคุณนนท์โภคทรัพย์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยบอกว่าได้ประกาศยกระดับมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิดเพิ่มมาตรการเข้มข้นในการคัดกรองผู้บริโภคเข้าศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าในระดับสูงสุดดังนั้นก็จะปิดศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศในเวลา3 ทุ่มของทุกวันให้งดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากรวมถึงในบางส่วนก็ขอให้พนักงานเนี่ยไป work from home เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ทุกหน่วยงานสามารถควบคุมการแพร่ระบาดระลอกใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าประกาศจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าประกาศที่ออกมาบอกว่าปิดห้าง3 ทุ่มพี่ติ่งคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเนาะเขาบอกว่า3
อืม ครับ
ทุ่มกับ4 ทุ่มมันต่างกันตรงไหน
มันก็วิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะแต่ว่าเอกชนเขาก็เป็นห่วงอ่ะเอาจริงๆนะ
ค่ะ ก็เป็นความห่วงใยของเขา
คือต่างคนก็ต่างเป็นห่วงอ่ะชาวบ้านก็บอกแหม3 ทุ่มกับ4 ทุ่มมันต่างกันตรงไหนพ่อมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคนก็เป็นห่วงอ่ะเขา
ก็ยังดีนะ
ก็ยังดีนะก็ใส่ใจกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าแหมเห็นตัวเลขมันก็น่ากลัวพันกว่าพันกว่าอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ในฐานะที่เราก็เป็นคนไทยเนาะก็ถ้าเราไม่เข้มงวดกันนะเราก็ต้องติดเชื้อกันเป็นวันละโอ้ยในต่างประเทศนี่วันหนึ่งเยอะๆมากๆเพราะงั้นแล้วในประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นจำนวนน้อยเพราะงั้นถ้าเทียบกับ ต่างประเทศนะเพราะงั้นเมื่อเราอ่ะยังเริ่มในจำนวนน้อยๆแล้วเราก็ต้องรีบที่จะต้อง ในมาตรการที่เข้มข้นอ่ะมันจะได้จางไงเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วอ่ะ มันจะต้องยาวไปถึงวันละ 28,000 กว่าคนที่ติดเชื้อนะเพราะงั้นแล้วทางการนะกระทรวง สาธารณสุขเนาะแล้วก็ทางรัฐบาลแล้วก็กรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีอ่ะตอนนี้ก็คืออยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะฮะอดทนนะฮะอดทนเนาะบางทีเราก็อยากจะกินอะไรอร่อยๆแล้วก็อยากจะไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยจะดำเข้าใจเลยแต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่ร่วมมือร่วมใจกันนะ มันจะระบาดหนักมากแล้วเดี๋ยวมันจะอาจจะวนเวียนมาถึงครอบครัวเราก็ได้เพราะงั้นแล้วถ้าเราเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ยังไม่ติดนะฮะ ก็ร่วมมือร่วมใจกันและส่วนใครที่ติดแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันกอดทิพย์นะกอดทิพย์ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะทั่วไทยทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเชื้อชาติไหนศาสนาไหนก็แล้วแต่เนาะก็เจริญสติเอาไว้มากๆนะคะแล้วก็ ถ้าใครที่อยู่ในสถานที่ กักตัวโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นะก็นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเจริญสติเอาไว้เยอะๆนะสร้างจิตของเราให้มีกำลังมากๆนะก็จะได้เป็นอีกหนึ่งทางนะในการที่จะช่วยทำให้เราหายป่วยได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่า ในทางพุทธศาสนาในสมัยก่อนๆนู้นนะก็จะมีบทสวดใช่ไหมบทสวดรัตนสูตรแล้วก็มีการนั่งสมาธิอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นการก็เรียกว่าบำบัดทางจิตใจไปด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกอดทิพย์นะกำลังใจนะคะทั่วไทยทั่วโลกค่ะ